สวัสดีครับ บรรยากาศ ตอน 2-3 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มนะครับ ก็ ตอนแรกนะครับ นัด หมอนะครับ อัลตราซาวด์ไว้นะครับ ว่าสิตรวจท้องก้อนเงินนะครับ แต่ว่าหมอก็คือสิบ่ว่างครับมื้อนี้ก็เลย บ่ได้มานะครับ ก็คือสิบ่มาแล้วล่ะมื้อนี้นะครับก็ เลยมาเฮ็ดคลิปนะครับ เว้า เรื่องก้อนเงินนะครับ ก็คือมีปัญหาเรื่องการผสมติดยากนะครับ ผสมหลายเทื่อละยังบ่ทันติดทั้งผสมโตผสมเทียมนะครับ แต่ว่ารอบผสมโตเทื่อล่าสุดนี่ครับก็ผ่านมานี่ครับก็คือรอบที่2นะครับ หลังจากผสมนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่2รอบแรกนี่ครับผมเห็นมีเมือกนะครับเห็นเมือกออกใสๆแน่นะครับ แต่ว่าเมือกก็บ่หลายนะครับ ก็เลยผมบ่ค่อยแน่ใจ ยังบ่ทันแน่ใจก็เลย ถ่ายมันผ่านรอบที่2มานะครับ ก็ผ่านรอบ2แล้วที่นี่ พอรอบ2แล้วเมือกบ่ไหลครับ ผมสังเกตแล้วเมือกบ่ออกนะครับ ก็เลยสรุปแล้วเป็นหยังกันแน่นะครับเพราะปกตินะครับถ้า ก้อนเงินถ้าผสมบ่ติดนี่ครับ เพิ่นก็สิมักที่จะกลับสัดตรงรอบอยู่นะครับ แต่ หลังจากที่ผสมมานี่ก็ยังบ่ทันเห็นมีเมือกมีหยังออกนอกจาก กะเทื่อแรกนั่นแหละครับ มีแต่ว่าบ่หลายนะครับ ผมก็เลยอยากจะฮู้ว่า อยากสิฮู้นะครับว่า สรุปแล้วก้อนเงินนี่ผสมติดบ่ก็เลยมัน40มื้อแล้วครับมันก็ตรวจท้องได้แล้วนะครับผมก็เลยอยากจะตรวจเบิ่งแล้วก็ ถ้ากรณีที่ผสมบ่ติดนะครับผมก็อยากฮู้นะครับว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันเกิดจากอิหยังกันแน่นะครับ มีส่วนใดที่มันผิดปกตินะครับระบบสืบพันธุ์ส่วนไหนที่มีพบ ความผิดปกติ ก็สิได้หา วิธีนะครับ แก้ให้มันถูกต้องนะครับให้มันถูกแล้วก็ให้มันหายนะครับ ผมก็สิแก้จนว่า หาสาเหตุให้มันได้ก่อนนะครับว่าเกิดจากอิหยังก็สิพยายามแก้ไขให้มันจนว่า ผสมติดพู้นละนะครับเพราะว่า ก้อนเงินก็เพิ่งจะให้ลูกมาแค่2โตนะครับแต่ปัญหาก็คือเรื่องการผสมติดยากนี่แหละนะครับเฮ็ดให้ลูกมันห่างนะครับ ให้ลูกห่างเพราะว่าลูกเพิ่นก็ตอนนี้นะครับ ก็ผสมไป4 เดือนสิเข้า5 เดือนแล้วล่ะนะครับ ผสมไล่เลี่ยกันกับแตงกวาแตงไทยนะครับไล่เลี่ยกันปีหน้าก็ ต้นปีหน้าประมาณช่วงกุมภาต้นปลายกุมภาต้นมีนานี่แหละนะครับ ก็สิกำหนดคลอดนะครับ นี่ครับก้อนเงิน มันโตอ้วนนะครับโตอ้วน โตค่อนข้างอ้วนแล้วก็ เลยอาจสิ เฮ็ดให้ผสมติดยากแน่นะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องลองเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับว่า สิเป็นจั่งใดนะครับมื้ออื่นก็บ่แน่ว่าหมอสิมาบ่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ แต่ว่า <laughs> ที่ผมสังเกตนะครับที่สังเกตเนาะ ปกตินี่ก้อนเงินนี่สิบ่ค่อยมายืนอยู่นี่นะครับ นี่ มันเป็นรางอาหารนะครับ ที่ผมเฮ็ดก็บ่ได้ดีดอกนะครับ เฮ็ดแค่ชั่วคราวนะครับ บ่เคยมายืนนะครับ ตั้งแต่หลังจากผสมรอบนี้มานะครับ <laughs> มายืนอยู่หม่องนี้ ผมก็ เอ๊ะ แปลกๆ คือมายืนอยู่นี่นะครับ คือว่าผสมติดบ่ เปลี่ยนนิสัย ฮะ ก้อนเงิน <laughs> มันจะมาเข้ามาอยู่ในซอกแคบๆ จั่งซี้นี่ครับ เป็นรางอาหารที่เฮ็ดแบบชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวว่าสิเฮ็ดใหม่อยู่ครับ คอกนะครับ หม่องนี้นะครับ นี่ หม่องว่างๆ หม่องนี้ ตอนแรกมันเป็นหม่องเก็บเฟืองนะครับ เฟืองก็เบิดแล้วนะครับ กินเบิดละปีนี้นะครับ ก็เลย เดี๋ยวว่าสิต่อ ขยายคอกออกมา เอาไม้มาเฮ็ดเป็นฮั้ว กะมากั้นอีก มันก็สิได้ประมาณล็อกหนึ่งนะครับ ได้อีกล็อกหนึ่งก็สิได้แตงกวาแตงไทยอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ ก็สิได้มาอยู่นี่นำนะครับ ก็สิได้กว้างขึ้นนะครับ พื้นที่ก็สิกว้างขึ้น แต่ว่าของโซนของก้อนเงินก้อนทองนี่ก็ถือว่ากว้างแล้วครับ ยาวละ ขี้ก็บ่เละแฮงปานใด พอดีขี้ทางพุ้นมันเละแฮงนะครับ ขี้ทั้งแตงกวาแตงไทยนะครับ มันเละ ผมก็เลยอยากให้มาอยู่หม่องนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้นำ สิได้ขี้ทางพุ้นมันสิได้แห้งนะครับ ก็สิได้แห้งเร็วขึ้นนะครับ ก็เบิดฝนพุ้นล่ะครับ ผมจั่งสิเอาออกนะครับ นะครับ เรื่องเฟืองนี่ก็ปีนี้บ่พอ บ่พอ เตรียมไว้บ่พอ เพราะว่าตอนแรกนะครับ มันมีแค่สองโตนะครับ ผมนี่มีควายได้แค่สองโต แตงกวากับแตงไทย ผมก็เตรียมไว้ประมาณ 200 เกือบ 300 ก้อนพุ้นละนะครับ คิดว่าน่าจะพอกับช่วงหน้าฝนที่หญ้ามันบ่ค่อยมีนะครับ แต่สรุปแล้วก็เพิ่นก็ซื้อมาให้เลี้ยงอีกสองโตแม่ลูกนี่แหละนะครับ มันก็เลยบ่พอนะครับ แต่ปีหน้าก็ต้องเตรียมเฟืองไว้ให้มันหลายกว่าเก่านะครับ น่าจะประมาณ 400 จักสิหาได้หรือบ่นะครับ เพราะว่าเฟืองก็หายากอยู่ ก็บอกเล่าให้เบิ่งบรรยากาศประมาณนี้ล่ะนะครับ ตอนแลงผมก็ติดไฟไล่ยุง มื้อนี้ยุงบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ มันก็ลมๆ แหน่ช่วงนี้นะครับ มื้อนี้ลมๆ ลมๆ คือจั่งลมหนาวนี่นะครับ แต่ว่าก็มีฝนตกนะครับ ก็มีฝนตกอยู่ มื้อนี้ก็บ่ตกแฮงปานใด แต่อากาศก็ครึ้มๆ นะครับ ก็ถ้ามีลมจั่งซี้ก็ยุงก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งจาก นี่ครับ จากหางนะครับ สิบ่ค่อยพัดค่อยวีปานใดนะครับ ก็ถือว่า แล้วก็ติดหลอดไฟนะครับ หลอดไฟไล่แมลงไล่ยุงไว้นำ มันก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งอยู่นะครับ เอา โอเคครับผม ก็เรื่องของการผสมติดยากนี่ครับ ก็ต้องเบิ่งนะครับ เบิ่งควายเฮานี่นะครับ พยายามเบิ่ง พยายามสังเกตนะครับ ผมก็สังเกตอยู่เรื่อยๆ อยู่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ พยายามสังเกตเรื่อยๆ ว่า ก็ถ้าสมมุติว่าผมแก้ปัญหาการผสมติดของก้อนเงินได้ ก็ถือว่าได้ความรู้อีกหลายขึ้น หลายเติบพู้นละนะครับ ได้ค่อนข้างที่จะหลายอยู่นะครับ เพราะว่าสามโตนี่บ่มีปัญหาเรื่องการผสมติดยากเลยครับ สามโตที่ผสมติดแล้วเป็นควายสาวนะครับ ควายสาวท้องแรกเลยนะครับ ลองเบิ่งครับ เฮาก็ศึกษาไปให้มันฮู้นะครับว่าสาเหตุที่การผสมติดยากมีอิหยังแหน่นะครับ ค่อยๆ ศึกษากันไปนะครับ บางคนอาจสิใจร้อนนะครับเนาะ บางคนซื้อควายมาผสมจั่งใดก็บ่ติด อาจสิเข้าใจว่ามันสิเป็นหมันหรืออิหยังจั่งซี้นะครับ แต่ในความคิดของผมนะครับ ควายสิเป็นหมันนี่มันบ่ค่อยมีนะครับ ยาก หายากอยู่ดอกนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นหมันอีหลีก็น่าจะเกิดจากความผิดปกติของร่างกายของระบบสืบพันธุ์ตั้งแต่น้อยๆ พู้นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าควายเคยให้ลูกมาแล้วนะครับ มันก็ ถ้ามีปัญหา ถ้าว่าเป็นหมันก็ มันก็สิน้อยอยู่นะครับ ก็ค่อยๆ รักษากันไปนะครับ เพราะว่าบางเทื่อนะครับ มดลูกอาจจะมีปัญหา เฮาก็บ่ฮู้นะครับ ภายในเฮาก็ต้องตรวจนะครับ นี่นะครับ ก็คือผมสิถ้าตรวจมื้ออื่นนี่แหละนะครับ น่าจะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นหมออาจจะมา หรือบ่มาก็อาจจะเปลี่ยนหมอใหม่ไปนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ